แป๊บหนึ่งนะคะ
ละฟังอีอ้วกร้องก่อนไหมล่ะ
ใครเล่า
หนูนี่ไง
ฮะ ไลอ้อนยังไม่มามีไลออนไหมเล่า
ค่ะ อ่ะเดี๋ยวไลอันยังไม่ถึงใช่ไหมแม่
ยังไม่ถึง
อ่ะเดี๋ยวแหล่อวยพรให้หน่อย
เออมึงแหล่ดิสิมึงช่วยกูหน่อย
โอ้โอ้โโอ้ โอ้โอ้ โอ้ ขอขอบคุณ ทุกท่านที่มา ร่วมงาน กฐิน มาร่วมงาน ในถิ่นงานกฐิน ในวันนี้ ขอขอบคุณ ทุกทุกคน อย่าเจ็บอย่าจน นะแม่จ้า จะคิดสิ่งใดสมเจตนาสมปรารถนา ตลอดไป
เออดีดี
จะคิดค่า การ